ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ตัวคุณเองก็ระวังคนในบ้านจะไม่สบายมีเกณฑ์ที่จะป่วย ระวังเกี่ยวกับสายตา คอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ ในช่วงนี้หลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือทำบุญบ้าน หลายๆคนวางแผนที่จะทำบุญบ้าน คุณมีโอกาสจะมีงานเลี้ยงมงคลหรืองานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครที่รอคอยข่าวดีจากต่างประเทศนะคะ จะได้รับข่าวดี ใครที่จะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ สื่อออนไลน์ทำงานต่างๆนะคะ ค้าขายออนไลน์ มีโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าคิดจะลงทุนอะไรนะคะ ต้องศึกษาข้อมูลดีๆนิดนึงนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดงนะคะ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง สี่ สาม นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ